พ่อรวยสอนลงทุน บทเรียนนักลงทุนบทที่ 4 คุณอยากมองเห็นโลกแบบไหน โลกที่พ่อจนมองเห็นนั้น แตกต่างอย่างสุดขั้วกับโลกที่พ่อรวยมองเห็น เพราะโลกของพ่อจนจะเห็นว่าเงินเป็นของหายาก ซึ่งมุมมองเหล่านี้ได้สะท้อนออกมาผ่านคำพูดของท่าน เช่น เงินมันไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้ได้นะ หรือ นี่ลูกคิดว่าพ่อมีเงินถุงเงินถังหรือไงกัน หรือพ่อซื้อไม่ไหวหรอก เป็นต้น แต่เมื่อผมมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพ่อรวย จึงทำให้ผมได้เห็นว่า ท่านมีมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างตรงกันข้ามเลยทีเดียว เพราะท่านมองว่าโลกใบนี้มีเงินอยู่อย่างมากมายเหลือเฟือ ซึ่งมันก็ได้สะท้อนออกมาผ่านคำพูดของท่าน เช่น อย่ามัวแต่กังวลเรื่องเงินอยู่เลย เพราะมันมีอยู่มากมายเต็มไปหมด มันกำลังรอให้เราเข้าไปเก็บเกี่ยว ด้วยการทำสิ่งที่เหมาะสม ดังนั้นอย่าเอาข้ออ้างที่บอกว่าไม่มีเงินมาหยุดลูกจากการไล่ล่าความฝันเลย ในปี 1973 ท่านได้มอบบทเรียนบทหนึ่งให้กับผม โดยท่านได้สอนว่าปัญหาทางการเงินนั้นมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือปัญหาของการมีเงินไม่พอ ส่วนแบบที่สองก็คือปัญหาของการมีเงินมากเกินไป ว่าแต่ลูกต้องการจะเจอกับปัญหาแบบไหนล่ะ ผมจะใช้เวลากับเนื้อหาในส่วนนี้ค่อนข้างมาก ในห้องเรียนวิชาการการลงทุนของผม เพราะนักเรียนของผมส่วนใหญ่นั้นมักจะมาจากครอบครัวที่มีปัญหาการเงิน ที่มีเงินไม่พอใช้ และในเมื่อเงินนั้นคือความคิด และถ้าในสมองของคุณนั้นเอาแต่คิดถึงเรื่องของการมีเงินไม่เพียงพอ แน่นอนว่าชีวิตจริงของคุณก็จะเป็นไปในแบบนั้น ส่วนผมนั้นโชคดีกว่าคนอื่นหน่อย ตรงที่มีพื้นเพมาจากสองครอบครัวที่แตกต่างกัน ปัญหาทั้งสองแบบจึงเคยผ่านตาผมมาหมดแล้ว พ่อจนนั้นเจอแต่ปัญหาของการมีเงินไม่พอ ส่วนพ่อรวยก็ต้องเผชิญกับปัญหาของการมีเงินมากเกินไปตลอดมา ผมจึงกล้ารับประกันตรงนี้เลยว่า ปัญหาทั้งสองแบบนี้เป็นปัญหาที่หนักหนาเอาจริงๆ พ่อรวยนั้นมีความเห็นเกี่ยวกับปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดนี้ว่า คนที่จู่ๆก็รวยขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนั้น อาจจะโชคดีจากการได้รับมรดก หรือรับแจ็คพอตจากลาสเวกัส หรือถูกลอตเตอรี่ก็ตาม แต่ในเวลาไม่นานนัก พวกเขาก็จะกลับมาจนเหมือนเดิม หรือมากกว่าเดิมอีกครั้ง ซึ่งเหตุผลก็มาจากจิตใจที่มองเห็นว่าเงินทองเป็นของหายากนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เขาเหล่านั้นจึงต้องสูญเงินที่ได้มาจนหมด เพื่อกลับมาสู่ชีวิตที่พวกเขารู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี นั่นคือชีวิตที่มีเงินไม่เพียงพอ ผมเองก็เคยเป็นคนที่เห็นเหมือนกับหลายๆคนว่าเงินทองเป็นของหายากมาก่อน แต่พอตั้งแต่ปี 1973 เป็นต้นมา พ่อรวยก็ทำให้ผมได้รู้ทันความคิดต่างๆของตัวผมเอง ทั้งในเรื่องการเงิน การทำงาน และการเป็นคนรวย พ่อรวยเชื่อว่าที่คนจนยังจนอยู่อย่างนั้น เป็นเพราะว่าพวกเขารู้จักแต่เพียงโลกแบบนี้เพียงเท่านั้น ท่านได้พูดว่าเงินในความคิดของลูกจะกลายมาเป็นจำนวนเงินจริงๆในชีวิต ลูกจะไม่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ภายนอกได้ ตราบใดที่ลูกยังไม่ยอมเปลี่ยนต้นเหตุอันอยู่ภายในใจของตัวเองเสียก่อน พ่อรวยได้ทำการเชื่อมโยงจากสาเหตุต่างๆของความขาดแคลนไปยังผลกระทบต่างๆที่มีต่อความคิดของผู้คนดังนี้ ยิ่งคุณต้องการความมั่นคงมากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็ยิ่งขาดแคลนมากเท่านั้น ยิ่งคุณมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็ยิ่งขาดแคลนมากเพียงนั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนทั้งหลายต่างต้องแข่งกันเรียน เพื่อให้ได้เกรดดีๆ และแข่งกันทำงานเพื่อการเลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบประสานงาน แถมยังมีทักษะทางการเงินและธุรกิจชั้นเลิศ ย่อมจะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความอุดมมั่งคั่ง ผมได้มีโอกาสเห็นทัศนคติที่แตกต่างกันระหว่างพ่อทั้งสองของผม อย่างพ่อแท้ๆของผมนั้นก็เอาแต่จะกระตุ้นเตือนให้ผมต้องปลอดภัยไว้ก่อน และมองหาความมั่นคง ส่วนพ่อรวยนั้นจะสอนให้ผมพัฒนาทักษะของการเป็นนักคิดสร้างสรรค์แทน สำหรับครึ่งหลังของหนังสือเล่มนี้ จะกล่าวถึงวิธีการนำความคิดสร้างสรรค์ของคุณมาสร้างชีวิตอันแสนมั่งคั่งของคุณขึ้นมา ในระหว่างที่ผมกับพ่อรวยกำลังคุยกันในหัวข้อความขาดแคลนอยู่นั้น พ่อรวยก็หยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋าของท่าน แล้วพูดว่า ถ้ามีใครพูดว่าผมซื้อมันไม่ไหวหรอก นั่นแปลว่าเขาเห็นเพียงแค่ด้านเดียวของเหรียญเท่านั้น แต่ถ้าลูกเริ่มถามว่า แล้วผมจะซื้อมันได้อย่างไร ลูกจะเริ่มมองเห็นเหรียญที่อยู่อีกด้านหนึ่งได้แล้ว แต่ปัญหาก็คือ เวลาที่คนมองเห็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญ เขาจะมองเห็นจากสายตาของเขาเท่านั้น หมายความว่า เวลาที่คนจนมองคนรวยนั้น เขาจะมองเห็นแต่ภายนอกอันฉาบฉวย แค่นั้นเอง แต่ลึกลงไปในความคิดของคนรวยนั้น พวกเขากลับไม่ล่วงรู้เลย แต่ถ้าลูกต้องการมองให้เห็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญจริงๆ แล้วล่ะก็ลูกจะต้องมองให้ออกว่า ภายในใจของมหาเศรษฐีนั้นทำงานอย่างไร ครึ่งหลังของหนังสือเล่มนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องภายในระบบการทำงานของจิตใจคนรวย ผมเคยถามพ่อรวยว่าทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่นั้นถึงได้กลายมาเป็นคนหมดตัวอยู่เสมอ ท่านตอบกลับมาว่า คนที่จู่ๆก็ได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล แล้วจากนั้นก็กลายเป็นคนหมดตัวนั้น เพราะพวกเขายังมองเห็นเหรียญเพียงด้านเดียวเท่านั้น หรือพูดให้ชัดก็คือพวกเขายังคงจัดการเงินของพวกเขาด้วยวิธีเดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน ซึ่งก็ด้วยวิธีการจัดการเงินของพวกเขาอันนี้นี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นต้องปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่แรก พวกเขามองเห็นเพียงว่าเงินทองเป็นของหายากสำหรับคนประเภทนี้ ทางที่ดีที่สุดควรที่จะนำเงินทั้งหมดไปฝากธนาคาร แล้วเอาดอกเบี้ยมาเก็บกิน แต่ถ้าคนที่ได้รับเงินก้อนนี้เป็นคนในกลุ่มที่มองเห็นเหรียญอีกด้านหนึ่ง อันเป็นด้านของคนที่เห็นชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งแล้ว พวกเขาก็สามารถนำมันไปทำให้เกิดดอกผลทับทวีคูณอย่างรวดเร็ว และปลอดภัย พวกเขาจะใช้เงินก้อนนี้นำพาชีวิตให้เคลื่อนไปอยู่อีกด้านหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่คนอื่นๆกลับนำไปทำให้ตัวเองยากจนลงโดยใช้เวลาไม่นานนัก ในช่วงปลายปี 1980 นั้น พ่อรวยเข้าสู่ภาวะเกษียณเต็มขั้น และได้ส่งมอบอาณาจักรของท่านให้แก่ไมค์ แล้วผมก็ถูกเรียกตัวให้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนั้นด้วย ก่อนที่การประชุมจะเริ่มต้นขึ้น ท่านได้นำรายการบัญชีธนาคารที่มีเงินสดอยู่จำนวน 39 ล้านเหรียญมาให้ผมดู และพูดกับผมว่า นี่เป็นแค่บัญชีจากธนาคารเดียวเท่านั้น ที่พ่อเกษียณในตอนนี้ เพราะต้องการจะใช้เวลาที่เหลือนำเงินสดเหล่านี้ออกมาจากบัญชี และนำไปวางในการลงทุนที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม งานนี้สำหรับพ่อแล้วเป็นงานที่ท้าทายมากทีเดียว เมื่อการประชุมจบลง พ่อรวยพูดขึ้นมาว่า พ่อใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนไมค์เพื่อให้เขาออกไปสร้างเครื่องจักรปั๊มเงินตัวนี้ขึ้นมา มาถึงตอนนี้พ่อสามารถเกษียณอย่างสบายใจได้เต็มที่ นั่นเพราะไมค์ได้กลายเป็นผู้ดูแลเครื่องจักรตัวนี้อย่างเต็มตัว ซึ่งเขาไม่เพียงแต่รู้วิธีที่จะเดินเครื่องเท่านั้น แต่ยังรู้วิธีซ่อมมันในยามที่เกิดปัญหาอีกด้วย ลูกคนรวยส่วนใหญ่มักจะเก็บเงินของพ่อแม่ไม่อยู่ เพราะพวกเขาไม่เคยเรียนรู้วิธีสร้างและซ่อมเครื่องจักรปั๊มเงินนี้แบบนี้ แม้ว่าจะโชคดีที่ได้เกิดมาท่ามกลางความร่ำรวยมหาศาลก็ตามที และบ่อยครั้งเหลือเกิน ที่ผู้ที่ทำลายเครื่องจักรให้พังคามือนั้นก็คือพวกลูกของคนรวยเหล่านี้นี่เอง พวกเขาอาจจะมีโอกาสได้เกิดมาอยู่ณอีกด้านหนึ่งของเหรียญ แต่กลับไม่เคยได้เรียนรู้วิธีในการเดินเข้าไปสู่เหรียญด้านนั้นด้วยตัวของเขาเองเลย ตอนนี้ลูกมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปสู่อีกด้านหนึ่งแล้ว โดยมีพ่อให้คำแนะนำอยู่ใกล้ๆ ผมต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการควบคุมกรอบความคิดภายในใจของผมเกี่ยวกับการเงิน ให้ยังคงเห็นว่าโลกของเราใบนี้มีเงินอยู่มากมายเหลือเฟือ ผมต้องคอยย้ำกับตัวเองในเรื่องนี้อยู่เสมอๆ นั่นเพราะลึกลงไปในหัวใจของผมแล้ว ผมยังมีความคิดและความรู้สึกเหมือนกับคนจนอยู่ พ่อรวยมักจะให้ผมทำแบบฝึกหัดตัวหนึ่งอยู่เสมอ ในยามที่จิตใจของผมถูกความเจ็บปวดเข้าครอบงำ ซึ่งรากเหง้าของอารมณ์ดังกล่าวนั้น เกิดมาจากความกลัวว่าจะมีเงินไม่พอ ในตอนนั้นพ่อรวยจะให้ผมพูดว่า ปัญหาทางการเงินนั้นมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือปัญหาของการมีเงินไม่พอ ส่วนอีกแบบก็คือปัญหาของการมีเงินมากเกินไป ตัวเราจะต้องเจอกับปัญหาแบบไหนกันนะ ผมจะคอยถามคำถามนี้ภายในใจ แม้ว่าตัวตนของผมในขณะนั้นกำลังเผชิญอยู่กับความเจ็บปวดทางด้านการเงินอยู่ก็ตาม ผมนั้นไม่ใช่คนประเภทที่เอาแต่มองโลกในแง่ดี หรือศรัทธาในพลังของการให้พันธสัญญากับตัวเอง แต่การที่ผมถามตัวเองด้วยคำถามนั้น ก็เพื่อต่อสู้กับมุมมองด้านการเงิน ที่ผมได้รับถ่ายทอดมาจากครอบครัว และเมื่อคำถามดังกล่าวทำให้จิตของผมสงบลง ผมก็จะเริ่มต้นมองหาวิธีการแก้ปัญหาทางการเงินที่ผมกำลังเผชิญอยู่ ณ เวลานั้นๆ ซึ่งผมก็จะทำหลายวิธี อย่างเช่น การมองหาคำตอบใหม่ๆ การหาที่ปรึกษาคนใหม่ หรือการเข้าอบรมในหัวข้อ ที่เป็นจุดอ่อนของผม เป็นต้น สรุปก็คือ แบบฝึกหัดนี้มีไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้กับความเจ็บปวดทางจิตใจ ให้มันจบลง จนผมสามารถลุกขึ้นมาเดินต่อได้อีกครั้ง ผมสังเกตเห็นมานานแล้วว่า คนส่วนใหญ่นั้นจะปล่อยให้ความเจ็บปวดด้านการเงินนี้ เอาชนะและครอบงำชีวิตของพวกเขา ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงยังต้องมีชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดหวั่นต่อความเสี่ยงทางการเงินต่างๆ อยู่เสมอ ดังที่ผมได้เคยเขียนไว้ในหนังสือเงินสี่ด้านว่า มนุษย์มักจะปล่อยให้อารมณ์ด้านลบอย่างเช่นความกลัว ความลังเลสงสัย และการดูถูกตัวเอง มามีอำนาจเหนือชีวิตของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ในช่วงต้นปี 1990 นั้น โดนัลด์ ทรัมป์มีหนี้เฉพาะส่วนตัวสูงเกือบถึง 1,000 ล้านเหรียญ ส่วนธุรกิจของเขานั้นเป็นหนี้อยู่ 9,000 ล้านเหรียญ พิธีกรรายการหนึ่งได้ถามว่า เขากังวลกับเรื่องนี้หรือไม่ คำตอบก็คือ เอาแต่กังวลจะเสียเวลาเปล่า เพราะมันจะเข้ามาขัดขวางผมไม่ให้แก้ปัญหานี้จนลุล่วงไปได้ ผมสังเกตว่า เหตุผลหลักที่ทำให้คนทั้งหลายยังไม่รวยกันสักที เป็นเพราะพวกเขาต่างชอบที่จะกังวลไปก่อนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ในบทเรียนนักลงทุน 2 คือบทเรียนที่ว่าด้วยการเลือกที่จะมองให้เห็นโลกสองใบ นั่นคือโลกที่เงินเป็นของหายาก กับโลกที่มีเงินมากมายล้นเหลือ จากนั้นพ่อรวยจะอธิบายให้เห็นถึงความสำคัญของแผนทางการเงิน เพราะท่านเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ไม่ว่าจะเป็นยามที่คุณยังไม่มีเงิน หรือยามที่คุณมีเงินมากเกินไปแล้ว แผนการเงินก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมีไว้ ท่านพูดไว้ว่า ถ้าลูกไม่มีแผนการเตรียมสำหรับการมีเงินที่มากเกินไปแล้ว ลูกก็จะต้องสูญเสียเงินของลูกไปจนหมด และกลับมาสู่แผนการเดิม ที่ลูก และประชากรอีก 90% รู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คือแผนการของโลกที่เงินเป็นของหายาก ความมั่นคงและความขาดแคลน พ่อรวยเคยพูดไว้ว่า ยิ่งต้องการความมั่นคงมากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งประสบกับความขาดแคลนมากเท่านั้น ความมั่นคงกับความขาดแคลนนั้นเป็นสองสิ่งที่มักจะมาด้วยกันเสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่คอยแต่จะมองหาความมั่นคงในงาน มักจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตอันแสนอับจน เหตุผล ที่กฎ 90-10 ได้เกิดขึ้นมานั้น ก็มีสาเหตุมาจากการที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปในการเพิ่มพูนความมั่นคง แทนที่จะเป็นการเพิ่มทักษะทางการเงิน ถ้าลูกมีทักษะทางการเงินมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตของลูกก็จะพบกับความอุดมมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ทักษะทางการเงินนี้ได้มอบพลังอำนาจแก่พ่อรวย ในการที่ทำให้ท่านสามารถเข้าไปครอบครองอสังหาริมทรัพย์ อันทรงคุณค่าที่สุดในฮาวายได้ ในขณะที่ท่านมีเงินอยู่เพียงเล็กน้อย และด้วยทักษะเดียวกันนี้ที่ได้หยิบยื่นพลังอำนาจให้กับผู้คน ที่เปลี่ยนจากโอกาสให้กลายมาเป็นเงินล้านขึ้นมาได้ คนส่วนใหญ่นั้นทำได้เพียงแค่มองเห็นโอกาส แต่ไม่เคยที่จะเปลี่ยนจากสิ่งที่ตาเห็น ให้กลายมาเป็นเงินที่มือจับต้องได้เลย พวกเขาจึงต้องเอาแต่มองหาความมั่นคงอยู่ร่ำไป พ่อรวยพูดไว้ว่า สายตาของคนผู้ใดเอาแต่มองหาความมั่นคง สายตาของคนผู้นั้นก็จะมองไม่เห็นโอกาสอันดาดดื่นที่มีอยู่รอบตัว สายตาของเขามองเห็นแต่เพียงด้านเดียวของเหรียญเท่านั้น ยิ่งมองหาความมั่นคงมากเท่าไหร่ โอกาสที่คนคนนั้นจะมองเห็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็ยิ่งน้อยลงไปเท่านั้น โยกิเบอร่า นักเบสบอล ผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณต้องตีลูก10ครั้ง ขอเพียงแค่คุณตีพลาดไปสัก7ครั้ง คุณก็ได้เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศแล้ว พูดอีกอย่างก็คือ ถ้าชีวิตนักเบสบอลของเขานั้น ต้องหวดลูกทั้งหมด 1,000 ครั้ง แล้วถ้าเขาหวดพลาดไป700ครั้ง ชื่อของเขาก็จะได้เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศแล้ว และหลังจากที่พ่อรวยอ่านคำคมของโยกิเบอร่าจบลง ท่านก็พูดขึ้นมาว่า คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตคิดแต่เรื่องความมั่นคงและปลอดภัย โดยไม่ยอมออกไปหวดลูกที่พลาดแม้แต่ครั้งเดียว แบบทดสอบทัศนคติ พื้นเพของผมนั้นมาจากครอบครัวที่มองเห็นโลกที่เงินเป็นของหายาก ความท้าทายของผมก็คือ ผมต้องคอยย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ยังมีโลกอีกแบบหนึ่งอยู่ โลกที่มีเงินล้นเหลือ และนั่นทำให้ผมจำเป็นต้องเปิดใจรับ และเปิดตามอง เพื่อการหยั่งรู้ว่ามีการคงอยู่ของโลกทั้งสองแบบนี้ ดังนั้นคำถามของแบบทดสอบทัศนคติในบทเรียนนี้ก็คือ คำถามข้อที่1 คุณเห็นหรือไม่ว่ามีโลกทางการเงินอยู่2ใบ ใบหนึ่งเป็นโลกที่เงินเป็นของหายาก ส่วนอีกใบเป็นโลกที่มีเงินทองล้นเหลือ คุณจะตอบเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะคะ 2. ถ้าโลกที่คุณกำลังดำรงชีวิตอยู่ในตอนนี้ คือโลกที่เงินทองเป็นของหายากแล้ว คุณพร้อมที่จะออกไปมองหาโอกาส ที่จะทำให้คุณมีชีวิตอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ก็คือโลกที่มีเงินทองล้นเหลือหรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่คะ
สำหรับบทเรียนบทที่ 4 ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปติดตามบทเรียนโลกของการลงทุนอันสับสนในบทที่ 5 บทต่อไปค่ะ